ว้ายฮ้อนบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายบุญน่ะ คุกอยู่ในสวนเด้อมื้อนี้ อันเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเปลี่ยนอันตัดช้ำตกแต่งกิ่งไม้จนว่า ลืมเวลาไปหับหลาน อันหลานเลิกโรงเรียนบ่ายสามโมงยายบุญลืมข้าวพี่น้อง ไปหับมาแล้วบัดนี้ก็เลย มาต้มมาม่าใส่ไข่ยายบุญก็มากินอุ่นแกงขี้เหล็กกินข้าว กินข้าวกินข้าว เที่ยงเป็นข้าวบ่ายล่ะพี่น้องเพราะว่าหยังเขากินข้าวเช้าสวยเด้เออเขากินข้าวเช้าสวยก็เลย บ่ายสามมากินข้าวเล็กกินข้าวเที่ยงบัดนี้นี่ข้าวแลงสิกินได้อีกบ่ อืมหน้าตายายบนพี่น้องเอ้ย คือมันฮ้อนเหงื่อออก หน้าตานี่เฮ็ดตึงไปเบิดเลยนี่ตึงไปเบิดนี่นั่งอยู่เถียงนาเถียงกระต๊อบน้อยเถียงนาน้อยนี่พี่น้อง อัน ยายบนเฮ็ดคลิปไปเนาะ เฮ็ดคลิปไปเรื่อง เรื่องมาฟาดกับเรื่องอันคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง คือ ยายบนถามเนี่ยยายบนถามทุกคนเลยว่า มันสมควรที่ให้ยายบนตอบกลับบ่ โอ้มันสมควรที่จะให้ยายบนตอบกลับมันบ่พี่น้องว่า มันธุระกงการนี่หยังมันหนักหนามันจังค่อยมาเดือดร้อนนี่หยังนำยายบน หั่นแหม อันยายบนบ่ไปโรงพยาบาลเซนต์แมรี่มันก็มาว่า อันยายบน อันเว้าเรื่องว่าลูกเต้าตัวเองเจ็บป่วยมันก็ว่ายายบน อันทำลายชีวิตของคนอื่นหลายเฮ็ดบาปหลายเฮ็ดเศร้าเฮ็ดบาปนู่นนี่นั่นมันเว้าไปอีภาคยำตับมันน่ะแหม บัดนี้ยายบนก็เลยมาฟาดกลับแม่นบ่พี่น้องอืม มันหลายรอบแล้ว อ่าก็มี เอฟ ซี ก็ว่ายายเป็นหยังยายคือบ่บอกคือปล่อยให้มันมาว่าเฮ็ดหยัง อันให้มันมาว่าเสียอันอิหยังก่ออ่าเสียสุขภาพจิตเสียอารมณ์เฮ็ดหยังบอกไปเลยคนแบบนี้ ยายบนน่ะบ่บอกอืมยายบนบ่บอก ยายบนก็เห็นมาเรื่อยๆแหละแต่ว่ายายบนบ่บ่บ่ได้เอามาเว้าบ่ได้เอามาขึ้นเป็นคลิปแบบนี้ นะ ก็คิดว่าเขาสิ เศร้ามันบ่แม่นคนที่มันสั่งนี่เฮ็ดจังไดมันก็สั่งแล้วมันก็สิคอยจ้องจ้องจับผิดเฮาจ้องว่าเฮาอยู่ตลอดเด้พี่น้อง พอยายบนเอามาเว้าปึ๊บแม่นบ่ มีอีภาคตำตับหนึ่งอีกเด้บาดนี่อืมอีภาคตำตับหนึ่งอีกละเอายายบนสิยายบนปักหมุดไว้เด้อปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้ในในคลิปนั่นล่ะในคลิปนั่นล่ะเดี๋ยวยายบนจะเอามาขึ้นนี่ให้เบิ่ง เสือกมาว่ายายบนอีกเด้บัดนี้อี อ่าศูนย์รวมสัตว์อ่ะอีศูนย์รวมสัตว์อีกอีหนึ่งอ่ะว่าเถาะ ชื่อเพิ่นโปรไฟล์เพิ่นสิ อ่า ตัว A ตัว I ตัว T ตัว T แล้วก็ อ่าตัว ตัว A บ่เฮ้อบ่แม่นตัวตัวตัว Y ตัว Y ตัว R เออตัว Y ตัว A ก็สิประมาณว่าอะอะอาทิตยาอีหยังประมาณนี้ล่ะเออถ้ายายบลสะกดบ่ผิดนะเพราะว่ายายบลก็บ่ได้เรียนอังกฤษยายบลบ่รู้พี่น้องก็คือเดาๆเออประมาณอาทิตยาอีหยังประมาณนี้ล่ะอีอีภาคสัวตับมันนี่ก็ได้อืมยายบลเริ่มปล่อยเป็นแล้วเด้พี่น้อง <coughs> ยายบลเริ่มปล่อยเป็นแล้วเด้บาดนี้เป็นหยังจังค่อยปล่อยเป็นว่าติมันเฮ็ดให้ยายบลปล่อยเลยยายบลเลยปล่อยเป็นอันมาว่ายายบลหากินนำคอมเมนต์อีกละอีหาสัวตับมันนี่ก็ได้มันสิเข้ามาเบิ่งอีกบ่นอคลิปนี้นอกูจัดให้มึงเลยเด้ออีอาทิตยากูจัดให้มึงเลยอีอาทิตยานี่ล่ะถ้ายายบลสะกดบ่ผิดอ่ะอืมเข้าไปเบิ่งเอาโลดยายบลปักหมุดเลยปักหมุดนี่คือหยังปักหมุดอยากให้ทุกคนเห็นคอมเมนต์มันอยากให้ทุกคนเห็นความคิดเห็นของมันอยากให้ทุกคนเห็นนิสัยสันดานพวกมันเป็นหยังพี่น้องเฮาอยู่ของเฮาเนี่ยฮู้ว่าเฮ็ดโซเชียลน่ะต้องรับได้กับคอมเมนต์รับบ่ได้บ่รับคอมเมนต์ที่แย่ๆคอมเมนต์ที่เขามาด่าคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์เราต้องฟาดกลับล่ะพี่น้องต่อไปนี่ยายบลบ่ได้เป็นนางเอกเด้อบาดนี้ยายบลสิสวมบทผู้ร้ายก็นำละบาดนี่พี่น้องเป็นอีหยังบัดนี้เอาจังใดจังมาว่าหากินกับคอมเมนต์เพิ่นน่ะอืมหากินกับคอมเมนต์เพิ่นน่ะถ้าคอมเมนต์บ่บ่มาด่ายายบลจะไม่มีการเอาขึ้นมาเอ่ยไม่มีการเอาขึ้นมามีแต่แต่เว้าแบบโดยรวมถ้าทุกคนแสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์ให้กำลังใจแนะนำนู่นนี่นั่นเฮาก็สิขอบคุณโดยรวมไปเลยแล้วก็ยายบลก็จะตอบเป็นแต่ละเม้นว่าขอบคุณค่ะนู่นนี่นั่นนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์หรือว่าคอมเมนต์ที่เขามาแสดงความคิดเห็นโดยที่ไม่ได้มาด่ามาบูลลี่มาอะไรสิมาบูลลี่สิมาด่ามาหยังล่ะพี่น้องสิเฮ็ดสิว่าเฮ็ดไปเฮ็ดหยังล่ะในเมื่อยายบลก็บ่ได้ไปบ่ได้เฮ็ดคลิปขึ้นมาด่าผู้ใดแม่แม่นบ่แต่คนที่มันเข้ามาด่าโดยที่มันไม่ชอบเราอะยายบลก็ขอฟาดกลับแน่ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยผู้ที่อ่าแบบว่าฟังคำหยาบแล้วมันบ่ลื่นหูแล้วมันเหมือนเสียภาพพจน์ยายบลนะคะยายบลจะไม่ค่อยมีคำหยาบๆออกต่อหน้าสาธารณชนให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นสักเท่าใดนะคะแต่พี่น้องคือคนเฮาเนาะคือคนเฮาขัดปล่อยว่างเกินไปมันก็เฮ็ดให้เขาได้ใจมันก็เฮ็ดให้เขาได้ใจเฮ็ดให้เขายามใจจากว่าเฮาจังไดก็ว่าได้เอออีศูนย์รวมสัตว์อีกอีหนึ่งนี่อีอาทิตยานี่ล่ะถ้ายายบลอันสะกดบ่ผิดอ่ะเสือกกะโหลกอีกแล้วนะคะเสือกกะโหลกน้ำมึงไปอยู่น้ำกันกับอีอั่นอีมื้อเช้านี่เด้อ มึงไปอยู่นำกันกับอีอันมือเศร้านี่เด้อ อืม สุคือสิ ประมาณว่าจิตใจ ความคิดจิตใจสันดานคือสิ คือสิอยู่สูตรเดียวกันล่ะคือสิอยู่ในโซนเดียวกันอยู่ตำตมอยู่คือกันอยู่ในโหมดเดียวกันหมู่เดียวกันล่ะ จังค่อย มาว่าอยู่บน หากินกับคอมเมนต์ว่าซานพี่น้องกูสิไปหากินหยังคอมนำคอมเมนต์เขากูก็เต็มเล่าอยู่เออ กูมีแห้ง กินเท่าใดกินไปเท่านั้นเขานั่นกูบ่ต้องไปหาเอาคอมเมนต์มา อันขึ้นมาเฮ็ดคอนเทนต์นู่นนี่นั่นดอก บอกไว้ใส่กะโหลกหัวมึงเลยกูบ่จำเป็นเลยที่สิไปหาเอาคอนเทนต์ คนมาด่าน่ะ กูบ่อยากให้คนมาด่า กูบ่มักคนด่ากูมักกูมักตั้งแต่คนให้กำลังใจกูมักคนแนะนำกูมักคนให้กำลังใจกู กูมักคนแนะนำกู สิ่งใดที่เขาแนะนำแล้วกูเฮ็ดได้กูเฮ็ด สิ่งใดที่กูเฮ็ดบ่ได้กูก็บ่เฮ็ด แค่นั้น แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันน่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันน่ะกูรับกูมัก กูบ่มักคันพวกมึงที่ว่านู่นนี่นั่นเนี่ยด่ามาบุรีน่ะกูบ่มัก คันพวกมึงมาพวกมึงก็ไปหาช่องไหนที่เขาด่ากันดีๆพวกมึงไปอยู่พุ่น พวกมึงไปอยู่ช่องที่เขาด่ากันดีๆไปอยู่แย่งแต่แข้งรัวด่ากันอยู่พุ่นอย่ามาอยู่แย่งแต่แข้งรัวมันด่าอยู่ช่องกู ช่องกูกูบ่กูบ่เอากูบ่อยากมีดราม่า ถ้าบ่มีดราม่าในคอมเมนต์น่ะ ยายบลบ่เคยสิเอาขึ้นมาเว้า แต่มันก็มีอยู่เรื่อยเข้าใจเพราะว่าเฮา อยู่ในโซเชียล เออเป็นคนบุคคลสาธารณะ แล้วคอมเมนต์น่ะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ดีมากยายบลก็กราบขอบคุณขอบคุณค่ะนู่นนี่นั่นถ้าคอมเมนต์ไม่ดีด่ามาห้วยกูสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดแม่กูบ่ เออกูก็มีปากคือกันแหม่กูก็สิด่ากลับตัวบาดนี่แม่นบ่ล่ะ อย่าหยามเด้อ อย่าหยามว่าเขาเป็นเขาเป็น YouTube เขาสิ เขาสิ รับได้กับทุกคอมเมนต์คุณเป็นยูทูบเบอร์คุณต้องรับได้กับคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ส้นตีนกูนี่แล้วสิรับได้ เขาไม่อยู่ใกล้ย่างไปตีนหยุมปากคุณตัว ดอกเมืองเสลียว อันนี้มันไปย่างไปหาบ่ได้ซื่อตัวมันบ่เห็น พวกมึงน่ะมันอยู่ในที่มืดกูน่ะมันอยู่ในที่แจ้งเข้าใจอยู่บ่เออ ถ้ามัน จังป้าข้างบ้านนี่บ่กูบ่ได้เฮ็ดหยังให้เดือดร้อนมาเดือดร้อนให้มาเฮ็ดความเดือดร้อนให้กูมาด่ากูนี่ฮะกูย่างไปจับผมหน้าผากตีนหยุมปากโลดพี่น้อง เสียห้าร้อยหรือเท่าใดก็ว่าไปขึ้นโรงพักโลด อืม มันเป็นจังซั่น คนเฮาซุมื้อนี่น่ะหลายมาหลายตอบถ้าชอบก็ตอบแทน หลายมาก็หลายแสนให้สมแม้นที่ทำมาลองเบิ่งแม่นี่บนสิฟาดให้เบิ่งต่อไปนี่จะบ่จะบ่หนิมแล้วนะจะบ่เป็นนางเอกแล้วพี่น้อง คือมันมันบ่ใช่อ่ะ ชีวิตของเรา เรามีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ เราจะนำเสนออะไรก็ได้ คุณชอบคุณก็ดู คุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่าน คุณบูลลี่ คุณด่ามากูด่ากลับ กูก็มีปาก นี่ จบบ่แม่นบ่พี่น้อง <laughs> อยู่ขอขอโทษขออภัยเด้อเว้าสาใจมันสองคลิปแล้วเด้อยายบนเว้าสาใจมันสองคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ อีหานที่ที่ย่ามึงไปอยู่น้ำกันกับอีมื้อเช้านี่เด้อ มึงไปอยู่น้ำกันกับอีมื้อเช้านี่โลด ปักหมุดไว้ให้แล้วนั่นน่ะไปอยู่น้ำกันโลด ซุ่มตำตมซุ่มความคิด อยู่ใต้ขี้ตมนั่น บ่หลุดพ้นดอกพวกสูนั่นเป็นบัวใต้ตมอยู่หั่นล่ะ เขาไปจนฮอดสวรรค์วิมานสั้นใดแล้ว พวกมึงก็ยังคิดอิจฉายังคิดว่าคนอื่นมองโลกในแง่ลบอยู่ตลอดอยู่นั่นน่ะมึงจมปากมึงตายอยู่หั่นล่ะ ตายอยู่หั่นล่ะบ่ต้องไปผุดไปเกิดดอก สั่งวะ แม่นบ่พี่น้อง อันจังใดวะหากินกับคอมเมนต์พะนะหากินกับคนแม่มึงติเข่ากูเต็ม เหล้าอยู่พุ่น กูอยากกูสิหนึ่งกินหุงกินตัว คอมเมนต์มันจะแตกได้บ่ ด่ามากูก็ด่ากลับแล้วอีแห้งหบมึง แห้งจกตับมึง <laughs> พี่น้องไอ้บนสั่งว่ะ อืมบกสวงแล้วบัดนี้พี่น้อง ได้ฟาดกลับตอบคนบกสวงเราไปเฮ็ดงานต่ออีกก่อน พุ่นน่ะไอ้บนเฮ็ดต้นไม้ไปกองเอเล่อยู่ <laughs> กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วก็เลยสิมาเฮ็ดอีกเลยสิก็เลยมาอ่านคอมเมนต์ก็เลยฟาดกลับมันสะดอกพี่น้องเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้ายายบนก็ยังซี่ล่ะ